สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชนเรื่อง Swan Lake on Ice เวลา 13:05 นาทีวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงสเก็ตน้ำแข็งรอบเยาวชนเรื่อง Swan Lake on Ice โดยคณะ The Imperial Ice Stars จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นการแสดงในโครงการเพื่อเยาวชน Student Outreach Program ในงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ ครั้งที่ 26 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 กันยายน ถึง 20 ตุลาคม 2567 โครงการเพื่อเยาวชน Student Outreach Program เริ่มขึ้นเมื่อปี 2565 เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 24 ปี ของงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพ โดยสร้างกิจกรรมด้านการศึกษาสำหรับเยาวชน เพื่อผลักดันให้เยาวชนได้เปิดโลกทัศน์ ได้สัมผัสกับโลกของศิลปวัฒนธรรมจากนานาประเทศ เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยและต่างชาติ ได้ทำการแสดงและทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทักษะความสามารถ และการชื่นชมดนตรี นาฏศิลป์ การแสดงละคร และศิลปะอื่น ๆ จากวัฒนธรรมและประเพณีที่แตกต่างกัน ทั้งยังเสริมสร้างทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น สร้างแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเอง และยกระดับมาตรฐานการศึกษา ด้านศิลปะการแสดงและดนตรีในประเทศไทย สู่ระดับสากลต่อไป การแสดงสเก็ตน้ำแข็งเรื่อง Swan Lake on Ice โดยคณะ The Imperial Ice Stars จากสหราชอาณาจักร เป็นการแสดงที่ได้รับรางวัล Best Special Entertainment Award จาก Manchester Evening News โดยนำการแสดงบัลเล่ต์ซึ่งได้รับความนิยมมาปรับเป็นการแสดงบนลานสเก็ตน้ำแข็ง ออกแบบท่าเต้นโดยโทนี่เมอร์เซอร์ ผู้ก่อตั้งคณะ The Imperial Ice Star และเยฟกินีเพรโตฟ นักกีฬาเจ้าของรางวัลโอลิมปิก มีนักสเก็ตน้ำแข็งที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติมาแล้วหลายครั้งมาร่วมแสดงในครั้งนี้สำหรับคณะ The Imperial Ice Star เป็นคณะบัลเล่ต์ที่แสดงบนลานน้ำแข็งชั้นนำของโลก ที่หวนคืนสู่เวทีของงานมหกรรมศิลปะ และการแสดงดนตรีนานาชาติกรุงเทพ ครั้งที่ 26 อีกครั้ง หลังทอดพระเนตรการแสดงจบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ผู้แทนนักแสดงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญ และทรงเอาพระราชฤทัยใส่ต่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้พิการ ในการนี้ทรงเปิดโอกาสให้เข้าชมการแสดงโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลี้ยงอาหารแก่เยาวชนที่เข้าร่วมชมการแสดงกว่า 1,000 คน อย่างความปลื้มปีติแก่เยาวชนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างหาที่สุดมิได้